สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
<laughs> สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีค่ะ คนอะไรอ่ะ ผิวดีดี จริงไหม โอ้โห เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ได้เลยนะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากเลย อันดับแรกที่ให้เกียรติมาร่วมงาน ICONSIAM World of Gifts 2022 ค่ะ อันดับแรกทักทายคนที่มารอเจอเราตั้งแต่เช้าหน่อยนิดนึงหน่อยได้ไหมคะ ส่งต่อความรักความสุขนิดนึงค่ะ
ครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ได้ยินเสียงใช่ไหมครับ อยากได้ยินเสียงทุกคนจังเลยครับ
ใช่ สวัสดีซอนๆทุกคนนะครับ ขอเสียงอีกทีได้ไหม น่ารักมาก
น่ารักจริงๆ โอ้โห นี่แหละค่ะ คือบรรยากาศแห่งความสุข เพราะฉะนั้นขอบคุณที่นำความสุขมาที่ไอคอนสยามนะคะ
ครับ
บรรยากาศในวันนี้เป็นบรรยากาศของการเริ่มต้นเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีคุณซีคุณนุนิวค่ะ เอ๊ะ คนไหนคุณซีอะคะ
คนนี้ครับคนนี้ฮะ
คนนี้คุณซี แล้วคนไหนคุณนุนิวอะคะ อีกหนึ่งคนตรงนี้นะ ฝั่งขวาสุดนะคะ
ผมนุนิวครับ
เขาเป็นคนแบบนี้เหรอ ขี้
ซี
ไม่
เล่น
ครับซีอันนี้หนูนิวครับใช่
แกล้งหรอก
ตกลงความจริงคืออะไร
ผม
คนไหนคนซีคะ ถ้าใช่ขอเสียงดังๆนะ คนนี้ใช่คนซีไหม คนนี้ใช่คนซีไหม
ครับ
เราเชื่อคุณได้ใช่ไหมอ่ะคุณซี แล้วก็คุณนุนิวนะ
ครับ
บรรยากาศท้ายปีแบบนี้มีต้องบอกว่ามีความตั้งใจจะซื้อของขวัญฝากใครเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อืม
ฝาก ทุกคนที่เรารักครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครอบครัว เพื่อนหรือว่าหนู
หืม
อยากได้อะไร
อยากได้ทุกอย่างในนี้เลยครับ
หนูจะให้เฮียซื้อไอคอนสยามเหรอ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เราจะเลือกของขวัญยังไงคะของขวัญน่ารักน่ารัก
ก็ต้องดูครับว่าเขาชอบอะไร ต้องดูว่าเขาอยากได้อะไรครับ
เขาอยากได้อะไรอ่ะ
ซื้อบ้าน โอ้โห <laughs> ซื้อบ้านเลยครับ
เอาเป็นบ้านเลยเหรอ ดังนั้นช่วงท้ายปีแบบนี้มาถูกที่แล้วนะคุณซีคุณนุนิว
ครับ
มาที่นี่เขามีของขวัญเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เรามาชวนคนที่เรารักแล้วก็รักเราเนี่ยซื้อของขวัญที่นี่กันหน่อยไหมคะ
ครับผมก็อยากจะชวนทุกคนเลยนะครับ มาช้อปปิ้งกันได้เลยนะครับ ที่ไอคอนสยามครับ ตอนนี้ก็มีงานอยู่ด้วยครับ ICONSIAM World of Gift ครับ 2022 ก็สามารถช็อปกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 9 มกราคมเลยนะครับช็อปได้ทั้งห้างเลยครับ ซื้อของไปให้คนที่ทุกคนรักครับ เขาจะได้รักทุกคนเหมือนกัน
ใช่แล้วครับ มีสินค้าแบบกว่า 1 ล้านชิ้นนะครับผมแล้วก็มีทุกไลฟ์สไตล์เลยนะครับผมสามารถซื้อของไปให้คนที่คุณรักได้นะครับ
ใช่ครับ
เขาหวานเนาะ หวานไปหมดละมุนละม่อมไปหมดเลยค่ะ วันนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่นี้นะ ไม่ได้จะมาชวนทุกคนซื้อของขวัญฝากคนที่คุณรักอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เอาของขวัญมาฝากด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงหรือเปล่า
จริงครับ มีของขวัญมาฝากทุกคนด้วย
อะไรอะหนู
โอ้ย รอดูครับ
ใครอยากดูของขวัญบ้างคะ ใครอยากดู ขอเสียงดังๆหน่อยเร็วไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะครับ
มีเบบีอยู่ทางนู้นด้วยน่ารัก
ใช่มีน้องด้วยครับ
ถ้าอยากเห็นของขวัญแบบนี้ เรามาส่งต่อความสุขผ่านของขวัญชิ้นพิเศษที่เตรียมมาดีไหมคะ
ดีครับ
ดีนะ ถ้าดีขอเสียงปรบมือแล้วก็ยกเวทีนี้ให้คุณซีคุณนุนิวดัง ๆ เลยนะคะ
อยากจะเรียกเธอดังๆว่าที่รักที่รักคำที่ไม่เคยให้ใคร
อ่ะไปฝั่งนู้น
วันเวลาทำอะไรเราไม่ได้หรอกไม่ต้องกลัวว่าอะไรพาฉันไปหรอกเพราะว่าเธอเป็นคน ที่ไม่เคยให้ใครที่รักที่รักฉันรักเธอหมดหัวใจอยากตื่นขึ้นมาได้ ที่รักที่รัก อยากตื่นขึ้นมาได้เห็นเธอ ชูมือเธอนั้นเรื่อยไป ทั้งตัวและใจยกให้ ของขวัญเรายังไม่หมดแค่นี้นะครับ
ของขวัญชิ้นต่อไปเป็นอะไรดีหนู
เป็น
ซีน
ใจ
ฮะ
อ้าว ไม่ได้เตรียมกันมา อ่ะเฮียเล่นเลย
ช็อต feel ไปแล้วเมื่อกี้ ครับผมก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทางไอคอนสยามนะครับที่เชิญซีนุนิวมาในงานวันนี้นะครับผมไอคอนสยาม World of Gift นะครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับผม มาฟังเพลงต่อไปกัน
มากครับ เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงทุกคนเลยอ่ะ
ใช่
ช่วยลองด้วยนะ ช่วยลองด้วยนะครับ
ช่วยลองด้วยครับฝั่งนี้ด้วยนะครับช่วยลองด้วยนะครับ
ใช่ครับ ที่ต้องสัมผัส
อุ้ย
รักคือเรื่องราวที่ดูประหลาดบอกกับฝันรักฉันคือเรื่องจริง ฉันไม่เคยต้องยอมใคร
หัวใจ
So good so sad so bad so big รักดีๆไม่ได้มีเขาใช้แค่ใน Netflix
Yeah
เอาโลกของเรารวมกันมันก็ยิ่งกว้างรักเธอจากฉั
เพียงต้องการให้เธอได้รู้นะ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  Hey you ไม่มีสอนในสกูข้างรักขนาดเนี้ยอยู่นิ่งได้ก็ลองดู แรกเธอคือคนแรก ไม่มีคนแทรกไม่พูดมากแต่รู้ไหมหัวใจ นี้ เข้าใจที่ฉันทำให้เธอแบบนั้น มันคือความรักที่ให้เธอ มันคือความรักที่ให้เธอจากฉัน เพียงต้องการให้เธอได้รู้ เพียงต้องการให้เธอ ได้รู้
ขอเสียงคนรักทั้งสองหน่อยได้ไหมคะดังๆเลยนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ทั้งคุณซีทั้งคุณนุ
ับ
ับขอบคุณครับ
นิวค่ะ โอ้โห ต้องมาทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ เจะมาถ่ายเราเหรอครับ
ใครอยากถ่ายรูปกับคุณซีคุณนุนิวบ้างนะใครพร้อมแล้ว30คนอยู่ไหนผู้โชคดีขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว
ครับ
พร้อมพร้อมแบบนี้พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมมากครับผมอยากถ่ายรูปแล้ว
ใช่
โอ้ถ้าทั้งสอง
อยากถ่ายกับทุกคนแล้ว
นะถ้าทั้งสองพร้อมแล้วแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เตรียมความพร้อมตรงกลางเวทีอย่างนี้เลยนะแล้วก็เชิญขึ้นมาทีละคนเลยดีไหมคะ
ครับผม
ผู้โชคดีของเราเริ่มต้นจากหมายเลขแรกกันเลยดีกว่าค่ะมาเลยค่ะ เรากำลังเข้าสู่ช่วงของการถ่ายภาพนะเพราะฉะนั้นทุกคนคะ ให้เตรียมโทรศัพท์แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันที่ต้องการยื่นโทรศัพท์ให้ทีมงานก่อนขึ้นเวทีเคลียร์ๆชัดๆแบบนี้เลยนะ โทรศัพท์ของเราถ้าจะใช้โทรศัพท์ถ่ายเปิดแอปให้พร้อมยื่นให้ทีมงานโอเคนะ ในทุกช่วงของการถ่ายภาพฝ้ายจะให้สัญญาณพอฝ้ายนับ5 4 3 2 1ก็คือจะเป็นคิวของคนถัดไปนะคะเอาละค่ะ อุ้ยต้องมีทัก แฟนคลับคะ เขาพร้อมกันจริงหรือเปล่าเนี่ย กล้องเครื่องเตรียมหรือเปล่าเนี่ยเตรียมยังเตรียมแล้วแน่นะ เห็นข้างล่างเขาเรียกอะไรเขาบอกอะไรซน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  ซนซนอยู่ไหนอะคะ อู้ เอาแล้วซันชายอยู่ไหนอะคะ แล้วอีกหนึ่งคืออะไรอะ ดังๆเลยดาดาโนอยู่ไหนคะ โอ้โห อย่างนี้นี่เองค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพเริ่มต้นจาก คนแรกเลยนะคะคนแรกเลยนะขึ้นมาบนเวทีฝ้ายสาธิตให้ดูนะขึ้นมาแล้ว อยู่บนเวทีนะคะเราจะมาแบบเฮ้ยมาโอบกอดเป็นของเราคนเดียวไม่ได้นะคะขอให้ยืนเหมือนเข้าแถวอย่างเงี้ยค่ะ ยืนอย่างเงี้ยยืนตรงกลางสวยๆแบบนี้นะ แล้วก็ถ่ายรูปเลยนะเอาละ